รถผลักเดินและโต๊ะกิจกรรมรุ่นแมวน้ำนะคะ ตัวนี้เขาจะมีแผงกิจกรรมมาให้1แผงนะคะ แล้วก็จะมีขาสำหรับเสียบไว้เป็น walker นะคะ แล้วก็จะมีตัวขาที่เอามาไว้ปรับให้เป็นตัวโต๊ะกิจกรรมด้วย อุปกรณ์เขาก็จะมีเป็นน็อตนะคะสำหรับตัวนี้ มีกรวย สำหรับเติมน้ำที่ขานะคะ เติมเพื่อให้ขามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แล้วก็ ให้ใส่ตัวซิลิโคน ปิดเอาไว้นะคะ ทั้งสองข้าง ถ้าเผื่ออยากจะเติมน้ำนะคะ มีลูกบอลให้ ลูกบอลแต่ละลูกก็จะมีเสียงเขย่าเขย่าอย่างนี้ แล้วก็มีตัวตาข่าย ซึ่งตาข่ายเนี่ยสามารถใส่ตรงปากแมวน้ำหรือใส่ด้านข้างก็ได้นะคะ ตัวปูเนี่ยเอาออกมาได้นะคะ เผื่อว่าน้องๆจะเอาออกมาเล่นนะคะ แล้วพอดีเราประกอบตัวสีเขียวเอาไว้แล้ว เราก็เลย เอามาใส่ให้ดูนะคะ ตัวตะข่ายใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือถอดออกก็โยกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มาใส่ด้านข้าง ไว้เวลาเป็นโต๊ะกิจกรรมนะคะ ตัวปูเขาก็จะมีเสียงดนตรี มีเสียงเมโลดี้นะคะ เสียงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตอนนี้แผงกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมต่างๆสำหรับฝึกกล้ามเนื้อมือน้องๆนะคะ อันนี้ก็เอาสติกเกอร์มาแปะเขามีสติกเกอร์ให้มานะคะ แล้วก็จะมี เป็นรูปทรงต่างๆ อันนี้ฝึกเรื่องทักษะการหยอดแล้วก็รูปทรง รุ่นนี้ปรับหนืดได้ด้วยการล็อกล้อนะคะ แค่หมุน ปกติล้อเขาก็จะลื่นอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากให้หนืดก็ หมุน เขาก็จะล็อก เวลาเด็กเดินเนี่ยเขาก็จะแบบกดมีลงน้ำหนักก็จะหนืดขึ้นไปอีกนะคะ เอาแผงกิจกรรมออกได้นะคะ ให้กดตรงนี้ กดตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาปรับเป็นโต๊ะกิจกรรมนะคะ ก็ เสียบขาลงไปเลยง่ายๆนะคะ อันนี้ไม่ได้มี ตัวล็อกอะไร เสียบง่ายๆเลยค่ะ เราก็เอาตาข่ายมาเสียบข้างๆนะคะ อันนี้เอาไว้ให้เด็กๆโยนบอล มีสองสีนะคะ สีส้มกับสีเขียว